ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคืนเล่าผีนะครับ หรือว่าช่อง YouTube คืนเล่าผีนะครับ เช่นเคยครับ ค่ำคืนนี้เราอยู่กับประสบการณ์ขนหัวลุกนะฮะ ชื่อเรื่องว่าสัปเหร่อเจอผีนะครับ เป็นเรื่องเล่าสยองขวัญโดยผู้มาจากเมืองมืดนะครับ ก็ที่มีเรื่องเล่าดีๆแบบนี้นะฮะ ขาดไม่ได้เลยก็คือ เพจคลังสยองนะครับ ผู้เผยแพร่ประสบการณ์ขนหัวลุก ที่เป็นพื้นที่หนึ่งนะฮะ ที่ให้คนเปิดเพจให้คนมาเขียนเรื่องราวสยองขวัญนะครับ ที่ตัวเองเจอนะฮะ เป็นประสบการณ์ลงในเพจ Facebook ของเพจคลังสยองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะ YouTube ของผมนี่ก็หยิบยกหยิบยืมเรื่องราวของเพจคลังสยองเนี่ยมาหลายเรื่องแล้วนะครับ ที่เอามาเล่าให้ทุกคนเพื่อนๆได้ฟังกันนะฮะ ค่ำคืนนี้ก็เช่นเคยครับ เรื่องราวสัปเหร่อเจอผีนะฮะ ทิ้งเรื่องราวไว้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสาม สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ โดยผู้มาจากเมืองมืดนะครับ ค่ำคืนนี้ฮะ เรื่องราวจะน่ากลัว สยองขวัญบนความหลอนมากน้อยขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยนะ สัปเหร่อเป็นหนึ่งหนึ่งอาชีพที่ต้องคลุกคลีอยู่กับคนตายนะครับ ปกติแล้วสัปเหร่อมีหน้าที่ประกอบพิธีกรรมเกี่ยวกับศพทุกขั้นตอนนะ ตั้งแต่การนำกล่าวขอขมาศพ มัดตาสัง บรรจุศพ และการประกอบพิธีฌาปนกิจศพต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่เรามักเห็นแต่ผู้ชายที่เป็นสัปเหร่อ แต่ที่จังหวัดพิจิตรมีสัปเหร่อหญิงอยู่คนหนึ่งฮะ ที่เริ่มทำอาชีพนี้มาตั้งแต่อายุยังน้อยๆครับ ชื่อของเธอคือน้องนิวนะครับ จุดเริ่มต้นของการทำอาชีพนี้ของน้องนิวก็คือ เริ่มต้นจากการเป็นลูกมือช่วยแม่ที่เป็นสัปเหร่อมาตั้งแต่ยังอายุเพียงสิบขวบเท่านั้นฮะ แต่หลังจากที่แม่ล้มป่วย น้องนิวก็ต้องทำหน้าที่สัปเหร่อด้วยตนเองฮะ ผู้คนที่พบเห็นต่างพากันทึ่ง เพราะไม่คิดว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะฮะ จะกล้าทำอาชีพแบบนี้นะครับ ขนาดผู้ชายอกสามศอกบางคนยังไม่กล้าเลยนะครับ และการเป็นสัปเหร่อนี้เองที่ทำให้น้องนิวได้เจอกับประสบการณ์หลอนนะ ตอนนั้นนิวอายุได้เพียงแค่สิบเอ็ดปีเท่านั้นครับ เช้าวันนั้นนิวต้องไปเปิดศาลาสวดศพ ซึ่งตอนนั้นไม่มีญาติของผู้ตายอยู่เลยสักคนเดียว พอเปิดประตูเข้าไป นิวก็ต้องตกใจเพราะเห็นวิญญาณผู้ตายนั่งอยู่ที่เก้าอี้หน้าโลงศพตัวเองครับ นิวจ้องมองไปที่ใบหน้าของชายผู้นั้นฮะ ก็รู้ได้ทันทีว่าคือคนคนเดียวกับที่นอนอยู่ในโลงครับ แม้สีหน้าแววตาจะต่างไปจากคนเป็น แต่ลักษณะทั่วไปที่เห็นเหมือนคนทุกอย่างฮะ พอเห็นแบบนั้น น้องนิวเลยหลับตาตั้งจิตอธิษฐานว่า ตนเองตั้งใจดีที่จะช่วยในการฌาปนกิจศพผู้ตาย หลังจากนั้นพอนิวลืมตาขึ้นมา วิญญาณที่นั่งอยู่หน้าโลงศพเมื่อสักครู่ก็หายไปครับ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นเรา คงขวัญกระเจิงหนีไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ใช่น้องนิวนะฮะ เราเป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไปนะฮะ มาเปิดประตูแล้วเจอ เอ่อ วิญญาณนะฮะ นั่งอยู่หน้าศพตัวเองฮะ หลอน หลอนไม่ใช่น้อยนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะ แต่สำหรับนิวเด็กน้อยอายุสิบเอ็ด เธอกลับบอกว่าไม่ได้รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อยครับ เธอเชื่อว่าการทำหน้าที่สัปเหร่อจะทำให้เธอได้รับบุญกุศล และเธอจะทำหน้าที่สัปเหร่อต่อไป และจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะ คือน้องนิวไม่กลัวเลยนะครับ เพราะว่าคงอาจจะอยู่กับศพมาตั้งแต่เด็กนะฮะ จะเจอเรื่องราวแบบนี้มาตลอดก็เป็นได้นะครับ นอกจากเรื่องของน้องนิวแล้ว ที่จังหวัดชลบุรีก็มีสัปเหร่อหญิงอีกคนหนึ่งเช่นกันนะครับ เธอชื่อกิฟ เธอเรียนจบปวส แต่เลือกที่จะเป็นสัปเหร่อเพราะปฏิเสธงานอื่นๆที่ให้รายได้ดีกว่า กิฟเคยคิดที่จะเลิกเป็นสัปเหร่อและตัดสินใจหยุดทำไปราวสองสัปดาห์นะครับ แต่กลับมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นฮะ กิฟถูกรถชนอย่างจัง จนร่างกายซีกซ้ายได้รับบาดเจ็บนะฮะ หลังจากฟื้นคืนสติขึ้นมา ภาพในหัวก็มีแต่เรื่องเกี่ยวกับงานศพวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นนะฮะ ทั้งภาพที่ตนเองเดินขึ้นเมรุเผาศพ ภาพการมัดตาสัง และภาพการแต่งหน้าศพฮะ นอกจากนี้กิฟยังได้รับข่าวร้ายว่าตัวเองได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยฮะ ทำให้เธอบอกกับตัวเองว่าถ้าปาฏิหาริย์มีจริง ก็ขอให้หายกลับไปเป็นปกติ แล้วเธอจะเป็นสัปเหร่อไปจนตาย และจะรับจ้างนอนเฝ้าศพอีกด้วยครับ ก็คือคิดไปอย่างนี้นะ ขอให้ตัวเองหายนะครับ กิฟจริงจังมากถึงขนาดพูดกับตัวเองว่าถ้าหยุดทำคือตาย หลังจากนั้นก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นจริงๆครับ กิฟถูกไฟช็อต ทำให้เธอล้มหัวฟาดพื้นต้องเข้าโรงพยาบาลฮะ อันเนื่องมาจากสายไฟเครื่องที่โดนหนูกัดนะครับ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้แขนขาที่เดินไม่ได้จากอุบัติเหตุของกิฟนะครับ หายกลับมาเป็นปกติภายในระยะเวลาเพียง สี่ สัปดาห์เท่านั้นหลังจากถูกไฟดูดนะครับ ก็คือเป็นเป็นเรื่องปาฏิหาริย์นะฮะที่เดินไม่ได้แล้วโดนไฟดูดจนกลับมาเดินได้นะฮะ กิฟจึงกลับไปเป็นสัปเหร่อและรับจ้างนอนเฝ้าศพตามที่พูดไว้ซึ่งรายได้จากการนอนเฝ้าศพนั้นไม่แน่นอนนะครับบางคืนก็ได้ห้าสิบบางคืนก็ได้ร้อยหนึ่งบางคืนได้สองร้อยสูงสุดก็คือคืนละสี่ร้อยบาทนะฮะ ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพจะให้ถึงแม้รายได้จะไม่แน่นอนแต่กิฟก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำอาชีพนี้ไปจนวันตายฮะเพราะว่าตัวเองได้สาบานได้ไปบนบานพูดไว้นะครับว่า ถ้าเดินได้นะครับ จะเป็นสัปเหร่อและรับจ้างนอนเฝ้าศพไปจนวันตายถ้าเลิกอาชีพนี้ก็คือกิฟก็ต้องตายนะฮะ ในช่วงที่กิฟรับจ้างนอนเฝ้าศพก็ได้เกิดเรื่องราวชวนขนหัวลุกขึ้นอยู่หลายครั้งนะครับบางทีขณะที่นอนอยู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาหรือเสียงกวาดพื้นเสียงถูโต๊ะ แต่พอมองดูรอบๆกลับไม่มีใครเลยสักคนนะฮะบางทีก็มาเคาะประตูตอนเข้าห้องน้ำครับพอเปิดประตูออกไปกลับไม่เจอใครนะ หลังจากที่เกิดเรื่องแปลกๆบ่อยครั้งเข้ากิฟก็ทำเป็นไม่สนใจฮะแม้จะมีเสียงแปลกๆให้ได้ยินอยู่ใกล้ๆก็ต้องทำเฉยๆไว้โดยคิดแค่ว่า เขาอยากทำอะไรก็ปล่อยให้เขาทำไปนะครับนอกจากเสียงหรือกลิ่นที่กิฟสัมผัสได้แล้วนะฮะครั้งหนึ่งเคยมีวิญญาณมาเข้าฝันนะครับตอนนั้นเธอไปบ้านแฟนแล้วฝันเห็นคนมายืนอยู่ที่ปลายเท้าครับพอมองดูก็ไม่คุ้นหน้าไม่รู้ว่าเป็นใครและต้องการอะไรด้วยซ้ำ จนกระทั่งวันที่กลับไปทำงานซึ่งตรงกับวันเผาศพพอดีฮะ พองัดฝาโลงออกมาเท่านั้นล่ะ กิฟถึงกับอึ้งเพราะศพที่นอนอยู่ในโลงนั้นเป็นคนคนเดียวกับคนที่เธอฝันเห็นเมื่อคืนนั่นเองนะครับกิฟเชื่อว่าที่เขาไปเข้าฝันก็เพราะอยากให้เธอมาทำพิธีศพให้ซึ่งกิฟก็ตั้งใจทำให้อย่างเต็มที่นะครับและพิธีกรรมต่างๆก็มักจะผ่านไปได้ด้วยดีมาตลอดส่วนเรื่องการนอนเฝ้าศพกิฟเชื่อว่าวิญญาณจะไม่ทำอะไรตนนะเพราะทุกสิ่งที่ทำนั้นเป็นเจตนาดีก็เพื่อจะส่งผู้วายชนให้ไปสู่สุคติเท่านั้นเองครับก็คือน้องกิฟนะฮะก็ได้บุญด้วยนะครับแล้วก็ได้การเอ่อ เดินได้คือจากอาการโคม่าโดนรถชนจนเดินไม่ได้ก็กลับมาเดินได้เรื่องราวพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องราวที่ อธิบายไม่ได้จริงๆแต่ถามว่ามีไหมมีนะครับ ถามว่าผมเคยเห็นไหมผมเคยเห็นนะฮะปาฏิหาริย์มีจริงครับคนนอน โคม่าอยู่อย่างเงี้ย จนหมอบอกว่าไม่รอดแล้วอะ แล้วอยู่ดีๆก็คือญาติไปบน ก็คือยกตัวอย่างเนี่ย อย่างเช่นที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ที่ ที่มีสัปเหร่อกิฟนี่แหละ ผมก็อยู่จังหวัดชลบุรีนะฮะ ที่จังหวัดชลบุรีโรงพยาบาลเมืองชลนะฮะ เคยออกข่าวอยู่นะครับ ไป ไป search หาใน Google ใน YouTube ได้ ที่พ่อเขาหรือตาเขาปู่เขานี่แหละป่วยนะครับ อยู่ในโรงพยาบาลเมืองชลนะ ป่วยจนแบบว่าอาการเนี่ยก็คือใกล้จะเสียละ ญาติเนี่ยก็เลยทำการมาบน เขาเรียก เอ่อ เป็นเหมือนรูปปั้นของอะไรนะ ผมลืมละ ที่โรง ที่หน้าโรงพยาบาลเมืองชลนะฮะ ถ้าเข้าไปจะเห็นรูปปั้นอยู่นะครับ เป็นรูปปั้นของ ของพระเจ้าอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมลืมนะฮะ เขาได้บนไว้ว่าถ้าพ่อหรือปู่เขาหายเนี่ย เขาจะมาถวายดอกดาวเรืองแล้วก็มาลำแก้บนนะครับ แล้วปาฏิหาริย์มีจริงฮะ เชื่อไหมว่าเขาหายฮะ ปู่หรือพ่อเขาเนี่ยหายนะครับ หายจากอาการที่ว่าจะเสียชีวิต หมอบอกว่าไม่รอดแล้วเนี่ย กลับฟื้นขึ้นมาใช้ชีวิตปกติฮะ มันมีอยู่ในข่าวนะครับ ผมก็ยังดูอยู่นะ แต่ข่าวนี้นานแล้ว ญาติก็เลยทำการมาลำกันมาขอบมาแบบมาลำมาแก้บนชุดใหญ่เลยอะ มันเป็นไปได้นะทุกคน ถ้าดวงเราสมพงษ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งนั้นนะ หรือว่าเราเคยมีบุญร่วมกันมาก่อนนะ แล้วเราไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งนั้น เราก็อาจจะได้นะครับ หลายคนนะฮะ เคยเจอกับตัวขอหวยขออะไรเงี้ย ถูกมั่งไม่ถูกมั่งนะครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ เหมือนที่ผมทำรายการเนี่ย คือเล่าผีขึ้นมาเนี่ย ตอนแรกอะ เชื่อไหมว่าผมท้อ เพราะว่าคนไม่เข้ามาชมไม่เข้ามาดูสักเท่าไหร่ แล้วก็เนื่องด้วย เอ่อ ปัญหาหลายๆอย่างของตัวผมเองนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะเลิกทำ แต่ต้องขอบคุณคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์ของผู้ชมผู้ฟัง เอฟ ซี ของผมนะครับ ที่เข้ามาบอกผมในคอมเมนต์ เอ่อ คอมเมนต์เรื่อง เรื่องเล่าสยองขวัญเรื่องก่อนหน้าที่ผมจะลงไปได้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ปกติผมจะลงทุกวันเสาร์นะฮะ แต่ผมเหนื่อยด้วยแหละ ทำงานด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัย พี่คนนั้นเข้ามาคอมเมนต์บอกผมว่า ทำ ทำบ่อยๆ ช่องใหม่ก็ทำแบบเนี้ย ทำบ่อยๆ คนสนใจอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่พี่เข้ามาให้กำลังใจให้แนะนำผม ที่ว่าให้ผมอะไม่เลิกทำช่อง แล้วก็ ไม่เลิกไปทำอย่างอื่นนะครับ คือก็ผมก็จะรู้ได้แล้วว่าช่องผมควรทำอะไร และสิ่งไหนที่ผมชอบ สิ่งไหนที่ผมทำแล้วมีคนเข้ามาดูเข้ามาชอบเข้ามาติดตาม เพราะสิ่งไหนที่ผมทำแล้วคนติดตาม คนสนใจ และตัวผมเองก็โอเคกับเรื่องนี้ผมก็จะทำนะฮะ ผมขอขอบคุณทุกเม้นต์นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผม คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ เพราะว่าผมหายไปนานมาก แล้วผมก็กลับมาเพราะพี่คอมเมนต์คนนั้นเลยนะครับ ขอบคุณพี่มากๆที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมมี Facebook นะ ผมมี Facebook ชื่อ oat.adisak นะครับ Facebook ผมสามารถเปิดรายได้ส่งดาวได้อะไรได้แล้ว แต่ใน YouTube ผมเนี่ยยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้เพราะมีผู้ติดตามแค่ร้อยกว่าคนนะครับ ผมก็สู้นะ ผมสู้มาตั้งแต่ไม่มีผู้ติดตามเลย ตั้งแต่ผมทำเพลง ผมมีเพลงนะ เข้า เข้า เข้าไปดูดิ เพลงผมเองมี สามสี่ เพลงอะ ที่ผมแต่งแล้วก็เป็นพวก live stream เกมอะไรพวกเนี้ย แล้วผมก็จะทำปนๆกันไปแต่หลักๆคือ คือเล่าผีครับ ก็คือมานั่งเล่าเรื่องผีให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะ ถ้าชอบนะครับ ขอแค่กด Subscribe กดไลค์ หรือว่าถ้าเข้าไปในฟังในเพจ Facebook oat.adisak ก็ขอดาวเป็นกำลังใจคนละดวง หรือว่ากดไลค์เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูให้จบคลิปแค่นั้น ขอบคุณมากครับ คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ